แตกแตกแตก
When we believe the time is always forever, and I always be here forever till the end.
แตกแตก แตก แตกแตก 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 แตก แตกหมดสี่แตกสี่ แตกสอง เหลือข้างหน้าผมอีก แอบดูถอยมา แตกแล้วมันแตกแล้ว ดูฝั่งนี้ไว้พี่ล็อกฝั่งนี้อยู่ แตก รู้แล้วแคนอะไรรู้แล้วแคนอะไรเฮ้ยไอตรงนั้นอ่ะเฮ้ยไอตรงนั้นอ่ะขึ้นไปไวท์เฮาส์ก็ได้นะถ้าไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ติ๊กแตก ตาในตายตาในตายตายหมดหมดบ้าน ติ๊กแตกติ๊กแตก แตกโอ้โหสอง ยัง แตกแตกบวก20 แตกสองเจ็บ แตกหนึ่ง แตกหมด น็อกน็อก ดาโกต้าแตก แตกหนึ่ง แตก แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกหมด GTS แตกหมด
โอ้โห โหด
ไลค์และแชร์ครับผม